<laughs> พี่พิมพ์ก็ชิวๆเลยนะวันนี้ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะจ๊ะ2 ชั่วโมงและอีกประมาณ30 นาทีเดี๋ยวรอพี่สายดันลงนะ อันนี้ยูพี่ยูนี่เป็นเพื่อนอ่ะพี่ไอใช่ปะพี่พิมพ์ พี่ยูเหรอ พี่ยูเป็นเพื่อนกับ ไอไหนพี่ไอไหน <laughs> อ๋อใช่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 กับพี่ไอใช่ แต่ว่า ไอบางอย่างตอนนี้ต้องระวังนะคะไอบางอย่างเขาติดลิขสิทธิ์ นะต้องระวังกันนะคะแล้วก็ผิดกฎของพี่ยู แต่ว่าอันเนี้ย อ่ะปักเทดาปักเทดาจ๋ามานี้จะบอกค่ะว่าเดี๋ยวนี้ ถ้าเราจะทำฉากหลังอย่างเราจะไปพักใช่ไหม เราจะไม่ต้องเอาหน้าเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็หันกล้องหนีเราใช่ไหม อันเนี้ย จะมีวิธีเอารูปมาขึ้นข้างหลังอย่างไรอันนี้พี่พิมพ์จะบอกว่าตอนเราไลฟ์สดนี่ด้านเนี้ย ด้านขวาของเราด้านซ้ายซ้ายหรือขวาเอาขวา ขวาของเราอ่ะจะมีตัวยาวลงมาแถบยาวจะเป็น ไมโครโฟนจะเป็นกล้องแล้วก็จะเป็น retouch แล้วก็จะมีไฮไลท์ให้เรากดแล้วก็จะมีตัวหัวมุมสามเหลี่ยมให้กดที่ตัวมุมสามเหลี่ยมมันก็จะมีคำว่า screen green ซึ่งเมื่อก่อนนี้ screen green เนี่ยมันจะเป็นฉากหลังสีเขียว แต่ตอนนี้ พี่ยูเขามีลูกเล่นให้เรานะคะคือกดไปที่ screen green ปุ๊บ ข้างล่างแถบล่างเนี่ย ตรงหน้าจอแถบล่างจะขึ้นโปรไฟล์รูปภาพของเราที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์ที่เราไลฟ์อยู่นี่แหละค่ะ โปรไฟล์รูปภาพจะขึ้นมาทันทีให้เรากดได้เราจะเอารูปไหนก็ได้นะจ๊ะ อย่างของพี่พิมพ์กด มันก็จะมีรูปภาพขึ้นมา หลายรูปที่พี่พิมพ์อัพไว้นะคะมีทั้งพะโล้มีทั้ง ป่าเห็ดมีทั้งหมดแหละที่พี่พิมพ์อัพไว้ อันนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดที่ถ่ายมาเช้านี้นี่ ถ้า เรายังให้เห็นตัวเราอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นอย่างแบบนี้ แต่ถ้าเราหันมุมกล้องหนีปุ๊บนี่ ก็จะเห็นเป็นภาพรูปภาพอย่างเดียวไม่เห็นหน้าเรานะคะอันนี้พี่ยูเขาจัดมาให้เรานะคะเพราะว่าแต่ก่อนนี้พี่พิมพ์ก็หาไปเถอะมันเล่นตรงไหนเนาะ <laughs> ทีเนี้ยพอเวลา screen green ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราอยากจะเห็นข้อความเพื่อนใช่ไหมมันจะไม่เห็นข้อความเพราะว่าโปรไฟล์รูปภาพมันขึ้นมาอย่างนี้ ก็ให้เรากด เอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้รูปภาพไม่มีอ่ะให้เรากดที่ข้างล่างเนี่ยมันจะมี3ขีดจะมีตรงกลางแล้วก็จะมีตัวมุมสามเหลี่ยมแบบเนี้ยตรงฝั่งสุดท้ายให้กดมุมสามเหลี่ยม ทีนี้เราก็จะเห็นเพื่อน แจมเวอร์นั่นแหละ อย่าลืมเล่นกันนะจ๊ะใครที่ยังไม่รู้นะนี่พี่ยูมีลูกเล่นให้เราแล้วนี่มาเด้อมาเด้อ เนี่ยตรงแถบเครื่องมือ ขวามือนี่แหละจ้ะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณที่แชร์ครับ ไม่เป็นไรพี่พิมพ์ก็ตอนนั้นพี่อยู่มีเขียนไปหลังบ้านแล้วล่ะว่า จะมีให้เรา ในช่วงที่เราพักจะมีรูปภาพหรือว่าวิดีโอก็ได้ ถ้าเรารับอัปโหลดเป็นวิดีโอก็ได้นะจ๊ะ เป็นวิดีโออะไรก็ได้ เราก็ใช้ได้ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาใน มันจะอยู่ในเครื่องของเรานี่แหละ เราก็กดเลือกที่ screen green แล้วก็มันจะขึ้นโปรไฟล์ในรูปภาพเรามีอะไรในเครื่อง มันก็จะขึ้นมาแบบนั้น เราก็เลือกเอา นะคะ แต่อย่าไปเอาเพลงมานะจ๊ะ <laughs> อย่าเอาเพลงนะจ๊ะ เนี่ยเอาเป็นแบบเนี้ย ถ้าเราจะไม่ให้เห็นตัวเรา เราก็เดินไปไกลๆ แล้วเราก็หันภาพไม่ให้หันหน้าจอไม่ให้โดนหน้าเราแค่นั้นเอง แต่เรานั่งอยู่ใกล้ๆภาพได้ เราก็นั่งคุยไปกินน้ำไปอะไรไป ทำงานบ้านไปแล้วก็คุยไปก็ได้นะคะ นี่พี่ยูก็ให้เราสามารถไปพักได้ เพราะว่าอะไร ถ้าเรานั่งคุยอยู่ตลอด พี่ยูเขารู้ว่าเราเหนื่อย บางทีชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะ พี่ยูก็เลยมีภาพวิดีโอเป็นรูปภาพหรือวิดีโอก็แล้วแต่ที่เราจะอัปโหลดไว้อ่ะ เอามาลงได้ ใช้แทนได้ เรียกว่าไม่ต้องไปอัปโหลดอะไรเลยจ้ะ แค่ว่าเรามีโปรไฟล์ มีรูปภาพ มีวิดีโออยู่ในโปรไฟล์ใช้ได้หมดนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีจำกัดมาให้เลือกนะ ว่าเป็นอะไรที่เรามีอยู่ในนั้นน่ะเขาจะขึ้นมาให้ แล้วเราก็จิ้มเอาแล้วจะเอาอันไหนก็เนาะ